Good morning ค่ะทุกคน ทริปกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันนี้ สตาร์ทกันตั้งแต่เช้าเลย เราออกเดินทางกันที่สถานีหลักสี่ค่ะ ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะคะ ตามเวลาค่ะ แต่ว่า รถไฟ delay ไปครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็ได้แต่นั่งรอ รอ แล้วก็รอค่ะ
One, two, three, come on!
7โมงเช้าเราออกเดินทางกันดีกว่าค่ะ เพราะว่ารถไฟมาแล้ว เรา book กันไว้ที่โบกี้ที่ 5 นะคะ เลขสวยด้วยนะจ๊ะ ใกล้วันที่ 16 แล้วบ้าบอ ไม่พูดมาก ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้ที่นั่งนุ่มๆ ยาวๆแบบนี้ เขาให้นั่งแค่เบาะละ 2 คน ใครจะนอนก็ได้นะคะ เพราะว่ากว้างขวางมากๆ แล้วก็สะอาดมากด้วยนี่คือบรรยากาศของกรุงเทพมหานคร ตอนเช้าๆรถไม่ติดเลย นั่งกันไปแบบชิลๆนะคะ แบบนี้ก็ขอซีนทำ MV สักนิดหนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้แก่งคอยแล้ววิ่งไปจุดชมวิวเลยครับ เรามีเวลาที่จุดชมวิวประมาณ 20 นาที ถ้าผู้โดยสารหันหน้าไปหัวรถจักร วิวอยู่ฝั่งขวามือโค้งครับขวาครับเหมือนคลิปตามภาพข่าวเลย นะครับ เพราะฉะนั้นผู้โดยสารถึงจุดชมวิวลงฝั่งขวา แต่อยากได้วิวที่แปลกลงฝั่งซ้ายแต่สูงเพราะว่ารถมัน slope เป็นแนว slope โอเคครับ รางวัลออกเยอะมากเลยโบกี้นี้ เลขมงคลมากโบกี้5,500
ได้เวลา breakfast ค่ะ เราก็เดินมาที่ห้องเสบียง หรือว่าคาเฟ่บนรถไฟค่ะ บรรยากาศข้างในเป็นแบบนี้ ระหว่างทางเรามองวิวข้างๆ สวยมากๆเลย กาแฟที่นี่นะคะ แก้วละ 60 บาท แต่ว่ารสชาติดีมาก จิบแบบสร้างภาพกลัวไม่สวยนะคะ แต่จริงๆแล้วหลังกล้องนะ ดื่มแบบเอาเป็นเอาตายค่ะ เรามาดูเจเจของเรา ควบทั้งข้าวแล้วก็เครื่องดื่มนะจ๊ะ คุ้มกันเลยทริปนี้ ใกล้ถึงที่หมายแรกของเรากันแล้ว วิวของขบวนรถไฟลอยน้ำที่เราเห็นในโซเชียลมีเดีย เดี๋ยวเราจะพาไปเจอของจริงกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง รถไฟจอดแล้วพวกเราทั้งขบวนก็ลงมาถ่ายรูปกัน ที่เนี่ยก็ให้เวลาแค่ 20 นาที ซึ่งในมุมของนักท่องเที่ยวเรามองว่ามันน้อยไป เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็น attraction point หรือว่าจุดขาย นักท่องเที่ยวทุกคนก็หวังจะลั่นลากินบรรยากาศถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอไปอวดพ่อแม่พี่น้องทางบ้านกันนะจ๊ะ ถ้านานกว่านี้ก็ดีอยากฝากบอกคุณไกด์นะจ๊ะ จริงๆเราอยากอยู่ที่นี่สัก 40 นาที หรือจะ 50 นาทีไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีมากๆ เราได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันดู เรามาดูบรรยากาศกันนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เราถ่ายวิดีโอในจุดนี้ได้น้อย เพราะว่ามัวแต่ถ่ายรูป เนื่องจากว่าเขาเร่งเราให้ไปอีกจุดหนึ่ง เราก็เลยได้ภาพมาแค่นี้จ้ะ หมดเวลา 20 นาทีที่จุดชมวิวแรก เราไปต่อกันที่จุดที่ 2 โคกสลุง ที่เนี่ยเขาจะให้ชาวบ้านนำพืชผลทางการเกษตรของตัวเองมาขาย ก็ซื้อกันอย่างสนุกมือเลยทีเดียว ยกเว้นเธอคนนี้ค่ะ ขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวพ่อแม่ไม่เชื่อเนาะว่ามาเที่ยวจริง เธอถ่ายเป็นพัน แต่เอาลงได้แค่ 10 นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพืชผลทางการเกษตรที่ชาวบ้านมีนำมาแปรรูปแล้วก็มาขายสด อย่างร้านนี้นะคะ สะเดา 20 บาท กำใหญ่ๆ เป็นสะเดาหวาน ไปที่น้อยหน่า โอ้โห ลูกใหญ่โตมโหฬารนะจ๊ะ โอ้ถุงเดียวอิ่ม โอ้ขนุนจ้า แล้วก็ปลาช่อนแดดเดียว น่าจะ 100 บาท ถ้าจำราคาไม่ผิดนะคะ มีร้านผ้าขาวม้าด้วย แล้วเราก็ข้ามไปที่ข้าวโพดทอดถุงละ 20 บาท สำรวจราคาหมดแล้ว โอ้ยแหนมกินได้ทั้งตระกูลใหญ่มาก ข้าวหลามจ้า 3 กระบอก 50 บาท จะไม่มันเท่าหนองมนแต่ว่าอร่อย confirm นะคะ ลองมาแล้วเช่นเดียวกันนะจ๊ะ แล้วก็น้ำมัลเบอรี่ราคาไม่แพง นี่คือถั่วลายเสือนะคะ ถุงละ 20 บาท แล้วก็โซจูค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์แต่มีกัญชา กลิ่นผลไม้รสชาติดี ลองมาแล้ว confirm จ้า ไปต่อกันจุดที่ 3 ค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเราต้องนั่งรถตู้ได้คิวที่ 46 ซื้อแล้วอย่าลืมกลับนะตัวเอง <laughs> บ้าบอคนละเรื่องแล้ว จุดที่ 3-5 ก็ให้เวลาเรา 4 ชั่วโมง ให้จัดสรรเวลาดีๆนะคะ ที่บ้านกล้วยไข่นี้แนะนำให้อยู่ไปเลยอย่างน้อย 2 ชั่วโมง เพราะว่ามีหลายจุดที่เราได้เซฮายแล้วก็เช็คอินกันนะจ๊ะ
ต้นไม้ซ้ายมือแล้วก็ขวามือชื่อว่าต้นชมพูพันทิพย์นะคะ มีลักษณะดอกเป็นสีชมพูค่ะ จะบานช่วงประมาณปลายมกราเนี้ยค่ะ ระยะเวลาในการบานก็ประมาณ 5-7 วันค่ะ เนื้อที่ของบ้านกล้วยไข่นะคะ ก็คือจะมีประมาณ 75 ไร่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะปลูกเป็นกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยเล็บมือนางค่ะ อันนี้จะเป็นทุ่งทานตะวันทุ่งแรกของเรานะคะ ที่มีตรงนี้มันจะเป็น3แปลงค่ะ เราจะปลูกสลับสลับกันนะคะ เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้มากันหลาย ๆ ช่วง ถ้าปลูกทีเดียวเลยลูกค้าก็จะมาได้แค่ช่วงเดียวค่ะ
นี่คือทุ่งทานตะวันแรกนะจ๊ะ ซึ่งจะใกล้ไปไหนเนี่ย ถอยหน่อยจ้า แล้วก็บรรยากาศเป็นแบบนี้ เธอคนนี้อีกแล้ว ไปไปชิวๆ ไม่สวยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูสิ่งสวยๆงามๆกับน้องคนนี้หมุนให้ซะเลยแจกความสดใสด้วยนะคะ ทุ่งทานตะวันแรกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีหลายมุมที่เขาจัดไว้ให้กับนักท่องเที่ยวจุกจิกมากมายนะคะ ใครอยากรู้ว่าสวยขนาดไหนก็ต้องลองไปพิสูจน์กันนะคะ แล้วเราก็กลิ้ง เดินมาที่จุดป้อนนมวัวค่ะ ได้ถ่ายรูปกับน้องวัว ได้ป้อนนมวัวนะคะ ซึ่งถ้าใครที่อยากป้อนสัตว์ก็จะต้องเสีย 20 บาท เราก็เดินต่อมาที่น้องกระต่ายและก็หมูน้อย ตัวสีชมพูจุดดำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีแพะด้วย เดี๋ยวเราพาไปที่นี่เลยค่ะ นี่คือคาเฟ่ที่ไกด์บอกว่ารสชาติกาแฟอร่อยมากๆ แต่เนื่องจากเรา manage เวลาผิดไปค่ะ เราอยู่ที่นี่น้อยไปก็เลยไม่ได้ซื้อกาแฟ เพราะว่าแถวยาวแล้วก็ต้องใช้เวลานานมากด้วยนะคะ เขาว่าอาหารก็อร่อยนะคะ ถ้ามีโอกาสคราวหน้าจะอยู่ให้นานขึ้นนะคะ ดูสิบรรยากาศข้างนอกก็สวยงามแบบนี้ นั่งไปแบบชิลๆนะคะ สวยมาก ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยนะคะที่นี่ ถ้าใครไปแนะนำว่าอยู่ให้นานหน่อยนะจ๊ะ เรานั่งรถตู้ไปจุดที่ 4 นะคะ เป็นแบบรถตู้วน รถคันไหนมาก่อนเราก็นั่งก่อน ไม่ได้พามาดูวัว ไม่ได้พามาดูไผ่นะคะ แต่เราพามาทุ่งทานตะวันทุ่งที่ 2 ซึ่งดอกจะใหญ่กว่ามาก แล้วคนจะน้อย เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะคะ ก็ตัดสินใจไม่ลงถ่ายรูปที่นี่ ไปจุดที่ 5 เลย เพราะว่าก็ถ่ายทุ่งแรกไปแล้วนะคะ เรามาเช็คอินจุดที่ 5 จุดสุดท้าย นี่คือบรรยากาศริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งเวลาเนี้ยประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง และวันที่เราไปก็โชคดีมากๆที่อากาศไม่ร้อนเลย แต่ว่ามีแดดอ่อนๆให้เราถ่ายรูปสวยๆมาอวดให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะคะ ใครที่เหนื่อยมาตั้งแต่เช้าจากจุดที่1ถึง4ก็มาเดินชิลที่จุดนี้ได้นะคะ บรรยากาศทางด้านซ้ายคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ทางด้านขวาคือร้านขายของที่ระลึกนะคะ เห็นกระเป๋าจักสานแบบนี้นะคะ อย่านึกว่าราคาแพงจริงๆ ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง ใครที่ไปเที่ยวก็ช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันด้วยนะคะ จะ5 โมงแล้วกลับบ้านจ้า ของฝากก็คือน้ำส้มแล้วก็ปลาสลิดค่ะ ลาไปด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินกับครูที่สวยที่สุดในปัตตภีนะจ๊ะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ